ตราบใดที่สงครามรัสเซียกับยูเครนยังไม่จบลง มาตรการคว่ำบาตรชาติรัสเซียก็เป็นสิ่งที่ต้องดำเนินต่อไป ถึงแม้ชาติมหาอำนาจทั้งนาโตและอีกหลายประเทศทั่วโลก จะไม่ได้ส่งทหารเข้าไปร่วมรบกับยูเครน แต่มาตรการที่พวกเขาใช้เพื่อกดดันรัสเซีย ก็คือการกดดันทางเศรษฐกิจอย่างถึงที่สุด ทั้งการตัดการนำเข้าส่งออกสินค้าหลายชนิด รวมถึงที่ผ่านมาเราจะเห็นบริษัทเอกชนจำนวนมาก ที่ประกาศยุติให้บริการในรัสเซีย ทั้งการปิดตัวลงของร้านอาหารสัญชาติอเมริกันอย่าง McDonald's KFC Starbucks ร้านเสื้อผ้าแบรนด์ญี่ปุ่นอย่าง Uniqlo ที่ปิดสาขาลงทั้งหมด หรือเว็บไซต์โซเชียลมีเดียทั้ง Instagram หรือ Facebook ที่ปิดกั้นคนรัสเซีย ซึ่งมาตรการทั้งหมดนี้ใช้แสดงถึงจุดยืนที่ไม่เห็นด้วยกับชาติรัสเซีย และเรื่องนี้ลุกลามมาถึงวงการเกมด้วยเช่นกัน หนึ่งในบริษัทที่ออกมานำร่องในเรื่องนี้ก็คือ CD Projekt เจ้าของผลงานเกม The Witcher Cyberpunk และเจ้าของร้านเกม GOG.com ซึ่งออกมาประกาศระงับการขายสินค้าทั้งหมดของตัวเองในประเทศรัสเซีย รวมไปถึงทาง EA ที่ออกมาประกาศยุติการจำหน่ายเกมทั้งหมดทางบนช่องทาง Origin Application ร่วมกับถอดทีมชาติรัสเซียออกจากเกม FIFA และ NHL ตามด้วยบริษัท Microsoft Activision Blizzard Epic Games Take-Two Ubisoft และ Sony ที่ออกมาประกาศคว่ำบาตรระงับการขายสินค้าของตัวเอง รวมไปถึงการแข่งขัน e-sport ในบางรายการ ที่แบนผู้เข้าแข่งขันชาวรัสเซียเป็นการชั่วคราว การทำสงครามและมาตรการคว่ำบาตรคนที่บอบช้ำที่สุดก็คงเป็นพลเมืองของทั้งสองชาติ อย่างทีมสร้างเกม GSC Game World ซึ่งมีบริษัทใหญ่ตั้งอยู่ในกรุงเคียฟประเทศยูเครน ก็ต้องออกมาประกาศยุติการพัฒนา Stalker 2 ลงชั่วคราว เพื่อความปลอดภัยของพนักงานและครอบครัว ท่ามกลางภาวะสงคราม ส่วนทางฝั่งรัสเซีย กลุ่มผู้พัฒนาเกมก็ต้องเจอปัญหาการขาดรายได้จากการขายเกม เพราะไม่สามารถรับเงินโอนจากต่างประเทศ เนื่องจากการกีดกันของธนาคารทั่วโลก เหตุการณ์นี้สะท้อนออกมาผ่านเรื่องราวของทีม Four Quarters เจ้าของผลงานเกม RPG Indie ชื่อดังอย่าง Loop Hero ที่ไม่สามารถรับรายได้ของเกมผ่านช่องทาง Steam รวมไปถึงบางประเทศที่มีการปิดกั้นเกมจากรัสเซียทั้งหมด จนทีมพัฒนาต้องออกมาโพสต์ผ่านบัญชีของเว็บไซต์ VK โดยแนะนำให้เกมเมอร์ที่ซื้อเกมไม่ได้ สามารถดาวน์โหลดตัวเกมฉบับละเมิดลิขสิทธิ์ไปเล่นได้เลย แต่ไม่ได้พูดลอยๆครับ เพราะพวกเขายังแนบลิงก์ RU Tracker ซึ่งเป็นเว็บไซต์แหล่งรวบรวมลิงก์สำหรับเว็บ Torrent ให้ทุกคนสามารถตามไปโหลดได้ทันที ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวเริ่มเป็นกระแส ก็มีคนจำนวนมากครับ ที่พยายามติดต่อเข้าช่วยเหลือ รวมถึงบริจาคเงินให้กับทีมงาน Four Quarters แต่พวกเขาก็ออกมาปฏิเสธทั้งหมด และยืนยันให้ทุกคนโหลดเกมผิดลิขสิทธิ์มาเล่นเหมือนเดิม ซึ่งถึงแม้ทีมงาน Four Quarters จะเป็นคนรัสเซีย แต่ความเคลื่อนไหวตลอดที่ผ่านมา เราจะเห็นถึงท่าทีที่ต่อต้าน และการคัดค้านการทำสงครามมาตลอด เพราะสุดท้ายแล้วความรุนแรงไม่เคยก่อประโยชน์แก่ใคร และขอภาวนาให้สงครามนี้ยุติลงโดยเร็ว แต่ถ้าหากไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย หรือมีสาเหตุที่จำเป็นจริงๆ ก็คงไม่มีเหตุผลอะไรที่นักสร้างเกม ต้องนำผลงานเกมที่ทุ่มสร้างด้วยเงินทุน เวลาและน้ำพักน้ำแรงนำมาแจกจ่ายให้คนเล่นฟรี โดยเฉพาะการประกาศชื่นชมยินดี ให้ทุกคนสามารถดาวน์โหลดเกมของตัวเองบนช่องทางละเมิดลิขสิทธิ์ จนถึงกับมีคนเคยกล่าวไว้ครับว่า เกมเถื่อนเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และทีมสร้างเกมก็มีตัวเลือกแค่ 3 ทางคือ สู้กลับ ช่างแม่ง หรือเป็นพวกเดียวกับมันซะเลย ที่ผ่านมาเราจะเห็นผู้พัฒนาส่วนใหญ่ เลือกใช้วิธีแรกหรือวิธีที่ 2 แต่จริงๆแล้วก็มีผู้พัฒนาจำนวนไม่น้อยครับ ที่เลือกใช้วิธีสุดท้าย วิธีที่ 3 หากพูดถึงต้นตำรับแนวคิดการอยู่ร่วมกับเกมเถื่อน ต้องย้อนกลับไปในปี 2012 กับ McPixel เกมไขปริศนา Point and Click ที่ผู้เล่นต้องพาหนุ่มเสื้อแดง เอาตัวรอดจากเหตุการณ์เสี่ยงตายก่อนเวลาจะหมด ความสนุกจะอยู่ที่มุกตลกสร้างสรรค์ และความปั่นของตัวละคร แต่หลังจากที่เกมวางจำหน่ายได้เพียง1สัปดาห์ คนสร้างเกมก็ปั่นขึ้นไปอีก โดยการเข้าไปจับมือกับ The Pirate Bay เว็บไซต์ให้บริการ BitTorrent ที่รวบรวมไฟล์ละเมิดลิขสิทธิ์ไว้จำนวนมาก ทำให้การโปรโมทเกม McPixel บนหนึ่งในเว็บไซต์เกมเถื่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเริ่มต้นขึ้น ตรงตำแหน่งหน้าแรกของ The Pirate Bay ที่ถูกเปลี่ยนเป็น The Promo Bay พร้อมกับรูปและข้อความจากเกม McPixel ที่ระบุว่า ถึงแม้ฉันจะสร้างเกมเพื่อเลี้ยงชีวิต แต่ฉันก็มีความสุขที่ได้เห็นผู้คนสนุกกับเกม คุณจึงสามารถดาวน์โหลดเกมของฉันไปเล่นได้เลย แต่ถ้าคุณชอบก็สามารถโยนเหรียญมาที่ช่องทางของฉันบ้างก็ได้ ซึ่งถ้าเรากดเข้าไปตามรูปภาพ เราก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ McPixel ที่กำลังจัดโปรโมชั่นตลอดทั้งสัปดาห์ ลดราคาเกมจากปกติ 10 เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนเป็นให้ทุกคนสามารถซื้อในราคาเท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังศรัทธา ซึ่งโปรโมชั่นนี้ทำให้คนสร้างเกมได้เงินจากการขายเกม 1 ชุด ตกเฉลี่ยอยู่แค่เพียง 1.33 เหรียญสหรัฐ แต่ถึงแม้มันจะไม่สำเร็จในเรื่องรายได้ แต่อย่างน้อยๆ มันก็น่าจะเปลี่ยนความคิดของคนที่ตั้งใจจะโหลดเถื่อนอยู่แล้ว ให้ยอมเจียดเงินบางส่วนให้คนสร้างบ้าง แถมไอ้วิธีการโปรโมทแผลงๆแบบนี้นี่แหละ ที่ช่วยสร้างพื้นที่สื่อให้ McPixel เป็น Talk of the Town และกลายเป็นที่รู้จักในเวลาอันรวดเร็ว นักแคสเกมหลายคนหยิบไปเล่นไปบอกต่อ การลงทุนครั้งนี้จึงถือว่าคุ้มค่าเกินราคา
When you encounter an alien. Thank you, McPixel.
หรืออีกหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปีเดียวกันบนเว็บเดียวกัน ยังคงวนเวียนกับเกมอินดี้กับ Hotline Miami จาก2คู่หูผู้พัฒนาที่นำเสนอโลกของนักฆ่าในมุมมองด้านบน ให้คนเล่นควงดาบกำปั้นและปืน ถล่มยิงศัตรูแบบห้องต่อห้อง แต่ต้องระวังเพราะเรามีแค่ชีวิตเดียวในเกมนี้ หากตายจะต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นด่าน เราจึงต้องรู้จักชิงไหวชิงพริบ วางแผนก่อนฆ่า สังเกต pattern ของศัตรูในฉากทำให้มันเป็นเกมเดินยิงที่โคตรลุ้น ผนวกกับงานศิลป์สุด art จึงไม่แปลกที่มันจะติดตลาด และได้รับเสียงตอบรับท่วมท้นตั้งแต่เปิดตัว ไม่เว้นแม้กระทั่งบนเว็บไซต์ The Pirate Bay ที่โหลดเกมนี้กันอย่างสนุก แต่เรื่องมันเกิดเมื่อมีสมาชิกคนหนึ่ง โหลดเกมไปเล่นแล้วกลับเจอปัญหา Error เปิดเกมไม่ได้จึงแจ้งมาฟ้องในช่องคอมเมนต์ แต่เจ้าของเกมที่เข้ามาส่องเล่นๆ กลับมาเขียนตอบเองเลยครับว่า สวัสดี ฉันเองโจนาธานโซเดอร์สตอม และเพื่อนของฉันเดนิสเวเดน เราสร้างเกมนี้ด้วยกัน ตอนนี้เรากำลังอัปเดตแก้ไขบั๊กในเกมอยู่ และหวังว่าตัวเกมฉบับอัปเดตของผมจะถูกปล่อยบน torrent ด้วย เพราะมันคงดีมาก ถ้าคุณจะได้เล่นมันแบบไม่เจอบั๊ก ผมหวังว่าคุณจะสนุกกับมันนะ แต่ยังครับ ยังไม่หมด เพราะเจ้าตัวยังพิมพ์คอมเมนต์ตอบ แนะนำให้คนที่เจอปัญหา Error ลองสตาร์ทคอมพิวเตอร์และเข้าเกมอีกครั้ง ซึ่งการกระทำของคุณโจนาธานที่มันสุดแสนจะแหวกขนบธรรมเนียมลิขสิทธิ์ ทางสื่อเกมโพลีกอนจึงติดต่อเข้าไปสอบถาม เจ้าตัวก็ให้คำตอบยืนยันกลับมาว่า เพราะผมทุ่มเทกับมันมาก เพื่อประสบการณ์ที่คนเล่นชื่นชอบ และบั๊กมันเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ห่วยยิ่งกว่าขาดรายได้ซะอีก รวมไปถึงบนทวิตเตอร์ของเจ้าตัวที่ได้โพสต์ในทำนองเดียวกันว่า ผมไม่ได้ต้องการให้คนโหลดเกมนี้เถื่อนหรอก แต่ผมก็เข้าใจที่พวกเขาทำเพราะผมก็เคยถังแตกมาก่อน แม่งโคตรห่วย แถมเหตุการณ์ที่คล้ายกันนี้ก็กลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งใน Hotline Miami ภาค 2 ตอนนั้นเกมฮิตติดตลาดหมดกังวลเรื่องรายได้ แต่ปัญหาดันไปเกิดขึ้นกับเกมเมอร์ชาวออสเตรเลียนายหนึ่ง ที่ทราบข่าวมาว่าประเทศตัวเองได้ปฏิเสธการจัดเรตติ้งเกมนี้ ซึ่งก็หมายความว่ามันกำลังจะถูกแบนแน่ๆ และทำให้ไม่สามารถซื้อเกมนี้ได้เลย ทีแรกก็ตั้งใจจะโหลดเถื่อนแหละ แต่ก็กลัวจะไม่ได้สนับสนุนทีมงาน เอายังไงดี donate ดีไหม หรือจะโอนเงินให้ทางไหน แต่คุณโจนาธานก็ตอบกลับมาสั้นๆ ทางอีเมลว่า ถ้ามันไม่ได้วางขายในประเทศของคุณจริงๆ ก็เล่นเถื่อนไปเลย ไม่ต้องมาให้เงินผมหรอก แค่สนุกกับเกมก็พอ สะท้อนถึงมุมมองของคุณโจนาธานที่ไม่สะทกสะท้านกับคำว่าเกมเถื่อนเลยแม้แต่น้อย ยังอยู่กันกับเว็บไซต์โจรสลัดแห่งเดิม แต่โยกย้ายมาที่เกม Paradigm ในปี 2017 ผลงานเกมสร้างเดี่ยวของคุณเจคอบ เจเนกาที่ประสบความสำเร็จจากการระดมทุนบน Kickstarter เขาจึงลาออกจากงานประจำมาพัฒนาเกมนี้ กลายเป็นเกมผจญภัย Point and Click มุมมอง 2 มิติ ตะลุยยุโรปตะวันออกในยุคล่มสลาย แม้ตัวเกมจะไม่ได้โด่งดังหรือเป็นกระแสมาก แต่มันก็ได้รับคำชื่นชมจากนักวิจารณ์ ในแง่ของตัวละครที่โดดเด่น และเนื้อเรื่องที่แฝงด้วยอารมณ์ขัน และก็เป็นธรรมเนียมครับ ที่เกมนี้จะถูกมือดีนำไปปล่อยฟรีบน The Pirate Bay แต่กลับเป็นคุณเจคอบซะเองที่กลับไปตอบในช่องคอมเมนต์ว่า ผมรู้ว่าพวกคุณบางคนไม่สามารถจ่ายเงินซื้อเกมนี้ได้ แต่ผมก็ดีใจนะ ที่คุณยังอยากเล่นมัน ถ้าชอบก็ฝากไปบอกเพื่อน หรือค่อยควักเงินซื้อก็ได้ แถมยังหลอกเข้าไปอีกโดยการแจกคีย์เกมแท้จำนวน 3 คีย์ไว้ให้ต่างหาก โดยทางเว็บไซต์ Torrent Freak ก็ได้ตามไปขอสัมภาษณ์ถึงเหตุผลของการกระทำดังกล่าว คุณเจนิก้าก็ให้เหตุผลกลับมาว่า ผมเข้าใจว่าบางคนก็ไม่มีเงินที่จะซื้อเกมเล่นจริงๆ อย่างตอนผมยังเด็ก ผมก็ไม่สามารถซื้อเกมได้ทั้งหมดหรอก ก็ต้องอาศัยการเล่นเถื่อนเอาน่ะ แต่หลังจากที่โตขึ้น ผมมีรายได้ ผมก็ตามไปซื้อเกมเหล่านั้นอยู่ดี ผมอาจจะเสียยอดขายไปบ้าง แต่การที่มีคนชื่นชอบเกมนี้ มันก็มีค่ามากเหมือนกัน อารมณ์แบบความสุขของคนเล่นก็คือความสุขของคนสร้าง เช่นเดียวกับ OPHTUS ใช่ครับ เราขายแว่นจึงไม่มีให้โหลดฟรี แต่เราเฝ้าดูแลสายตาเกมเมอร์มาตลอด 5 ปี และที่ผมเลือกใช้คือรุ่น Zero ข้อดีข้อแรกคือน้ำหนักเบา ข้อ 2 คือ ถึกอึดทนทาน เงาๆก็เอาไปโยนเล่นได้ แต่ไม่ทำน่าจะดีกว่า ช่วยให้สบายตาแสบตาน้อยลง เมื่อต้องรับมือกับจอมือถือของแม่ที่แสนสว่าง อาจจะกันไม่ได้ 100% แต่แน่นอนว่าดีกว่าจ้องตาเปล่าสำหรับคนที่สนใจแว่นกรองแสง OPHTUS มีโค้ดส่วนลดข้างล่างครับ คล้ายกันกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคู่หูชอนโฮแกนและโจนาธานคิทากาเจ้าของผลงาน Anodyne เกมตะลุยดันเจียน RPG แนวเซลดาภาพ 16 บิต ลองคิดสภาพเกมยังไม่ดังกำลังรอขายบน Steam แถมยังเป็นผลงานชิ้นแรกแห่งชีวิต แต่2เกมเมอร์สู้ชีวิต ดันโดนชีวิตสู้กลับ เมื่อพบว่าเกมของตัวเองดันถูกนำไปปล่อยบน The Pirate Bay เอาไงล่ะทีนี้ แจ้งตำรวจจับก็คงไม่ได้ผล จะยอมปลงก็ใช่เรื่อง งั้นกดตัวเลือกใจกว้าง โพสต์ตอบกลับคนอัปโหลดว่า ไง ผมเองชอน หนึ่งในทีมสร้างเกมนี้ ดีจังที่เกมผมมาอยู่บนนี้ด้วย เพราะหมายความว่าจะมีคนได้เล่นมันมากขึ้น และแน่นอนเราจะดีใจมากถ้าคุณซื้อมันด้วย คือตอนนี้เราพยายามนำเกมขึ้นไปขายบน Steam ฉะนั้นเข้าไปช่วยกันโหวตใน Greenlight ด้วยนะ และที่สำคัญที่สุด ทักมาบอกพวกเราด้วยล่ะ ว่าคุณคิดกับเกมนี้ยังไงบ้าง พร้อมแปะลิงก์ทวิตเตอร์ก่อนจะปิดท้ายด้วยการแจกโค้ดเกม Anodyne จำนวน 6 โค้ด และผมหวังว่าคุณจะชอบเกมนี้ แต่ความวายป่วงก็เกิดขึ้น เพราะปรากฏว่าคนที่เป็นผู้อัปโหลดเกมนี้บน The Pirate Bay กลับทักมาหาคุณชอนด้วยตัวเอง เพื่อเล่าว่าตัวเขาเองเนี่ยชอบเกมนี้มากเลย พร้อมสารภาพว่าเขาเองนี่แหละที่เป็นคนแคร็กเกมนี้มาแจกขอโทษด้วยครับสองคู่หูผู้ใจกว้างก็ตอบกลับไปว่า ไม่ต้องห่วงนะผมรู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็ต้องไปโผล่ใน The Pirate Bay นายคนนั้นก็ถามกลับมาว่าแล้วมันโอเคไหมครับ คนสร้างเกมตอบว่าแน่นอนแหมมันง่ายเหมือนมาสารภาพบาปกับหลวงพ่อ แต่ในเมื่อมันมาขนาดนี้แล้วก็ไปให้สุดทางเลยละกัน คุณชอนจึงดำเนินเรื่องขอโปรโมทเกมกับ The Pirate Bay จนสามารถนำโฆษณาเกมขึ้นปรากฏบนหน้าแรกของเว็บไซต์ ด้วยข้อความว่า เรารู้ไม่ใช่ทุกคนจะมีเงินซื้อเกมนี้ คุณจึงสามารถโหลดเถื่อนไปเล่นได้เลย แต่ถ้าคุณชอบก็ค่อยซื้อมันก็ได้ หลังจากเรื่องราวนี้โด่งดัง และกลายเป็นที่พูดถึงมากขึ้นทำให้จำนวนยอดขายเกม จากที่เคยย่ำอยู่เพียง 800 ถึง 900 ชุด ทะยานเป็น 6,200 ชุด ในเวลาเพียง 72 ชั่วโมง สร้างรายได้กว่า 12,000 เหรียญสหรัฐ จากเงินลงทุนโปรโมทที่ใช้เพียง 7 เหรียญสหรัฐเท่านั้น เช่นเดียวกันกับเรื่องราวของทีมพัฒนา ShotX หลังจากที่ปล่อยเกม Top Down Shooter ของตัวเอง ชื่อ Danger Gazers บน Steam ผ่านไปแล้ว 1 สัปดาห์ ยอดขายเกมไม่ขยับ คนรีวิวนิ่งสนิท โดยเฉพาะยุคนี้ที่เกมเกิดใหม่มากขึ้น จนแทบไม่มีพื้นที่ให้ผู้สร้างเกมหน้าใหม่ หากไม่เกิดกระแสใดๆในโลกออนไลน์ จึงเป็นเรื่องยากที่เกมจะได้รับความนิยม คนสร้างจึงตัดสินใจเด็ดเดี่ยว นำเกมของตัวเองฉบับเต็ม อัปโหลดเองบน The Pirate Bay แจกให้เล่นกันเลยฟรีๆ พร้อมทิ้งข้อความว่าถ้าชอบผลงานเรา ก็สามารถตามไปซื้อหรือสนับสนุนกันได้ ซึ่งหลังจากนั้นทางเจ้าของเกมก็ได้ออกมาเคลมกับเว็บไซต์ Polygon ว่า การตัดสินใจของเขาครั้งนี้ทำให้เกมขายดีขึ้นถึง 400% ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าที่ผ่านมามีทั้งอุตสาหกรรมภาพยนตร์ค่ายหนังหลายแห่งที่พยายามต่อต้านและสั่งปิดเว็บไซต์ The Pirate Bay แต่อีกมุมหนึ่งก็กลับมีศิลปินอินดี้หลายหมื่นชีวิต ยอมเสนอบางสิ่งฟรี เพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนให้ผลงานของตัวเองได้โปรโมทบนเว็บไซต์รวมของเถื่อนแห่งนี้ แน่นอนว่ากระแสที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่ง ย่อมทำให้เพลง เกม หรือหนังบางเรื่อง ได้รับความสนใจจากสาธารณชนมากขึ้น แต่ธุรกิจสีเทาแบบนี้ก็ทำได้เพียงสั้นๆ เท่านั้น ตลอดเวลาที่ผ่านมา The Pirate Bay ต้องเจอทั้งการบุกยึดเซิร์ฟเวอร์ ถูกบล็อกในหลายประเทศ เปลี่ยนโดเมนไปหลากหลายแบบ เว็บไซต์เปิดบ้าง ปิดบ้างไม่แน่นอน ส่งผลให้ The Pirate Bay ไม่สามารถสร้างรายได้จากโฆษณาได้อีกต่อไป กระแสการโปรโมทเกมอินดี้บนเว็บเกมเถื่อนจึงเริ่มหายไป ยกเว้นแต่ว่าจุดประสงค์ของผู้พัฒนาที่ยอมปล่อยเกมของตัวเองบน The Pirate Bay มันจะมีสาเหตุเบื้องหลังที่มากกว่าการโปรโมท Acid Wizard Studio ทีมพัฒนาที่กำเนิดจากชายชาวโปแลนด์ 3 คน ร่วมกันพัฒนาเกมสยองขวัญอินดี้ Darkwood สร้างโลกของป่าลึกลับที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด คนเล่นต้องสะสมทรัพยากร อาหาร อาวุธ และเอาตัวรอดแบบวันต่อวัน ด้วยเสน่ห์เกมที่นำเสนอโลกผ่านมุมมองด้านบน รวมไปถึงระบบการสุ่มตำแหน่งสิ่งของทำให้การเล่นแต่ละรอบไม่เหมือนกัน ตัวเกมก็ถือว่าโด่งดังและเป็นที่รู้จักดี ไม่มีเหตุผลต้องไปอิงกับกระแสจากเว็บไซต์เกมเถื่อนใดๆ แต่จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่ออีเมลฉบับหนึ่ง ส่งตรงจากแฟนเกมวัยละอ่อน บอกว่าต้องการขอคืนเงินจากทีมพัฒนาแบบด่วนๆ ซึ่งไม่ใช่เพราะเกมไม่สนุก แต่ปัญหามาจากตัวน้องคนนี้ครับ ที่กังวลว่าหากพ่อแม่ของเขาเห็นใบเสร็จตอนสิ้นเดือน แล้วรู้ว่าเขาใช้เงินไปกับการซื้อเกม คงจบไม่สวยแน่ๆ สามหนุ่มผู้พัฒนาได้ยินแบบนั้น ก็รู้สึกเศร้าใจขึ้นมาทันที พวกเขาจึงคิดวิธีการแก้ปัญหานี้ ด้วยการอัปโหลดเกม Darkwood ฉบับ 1.0 ด้วยตัวเองกับมือ การันตีความปลอดภัย ไม่มีอะไรแอบแฝง ลงบนเว็บไซต์ The Pirate Bay พร้อมกับแนบข้อความว่า เราขอหนึ่งอย่าง ถ้าคุณชอบเกมนี้ และอยากให้เรามีผลงานใหม่ ช่วยพิจารณาซื้อมันในอนาคต หรือซื้อตอนลดก็ได้ แต่ถ้อยคำที่ผมว่าน่าสนใจจะอยู่ในวรรคสุดท้ายใจความว่า แต่ได้โปรดนะ ขอร้องว่าอย่าซื้อเกมนี้บนเว็บไซต์ resale key เกมเลย เพราะจะเท่ากับว่าคุณกำลังสนับสนุนเนื้อร้ายที่คอยดูดเลือดอุตสาหกรรมเกม จากข้อความนี้จึงสะท้อนถึงความหมางใจระหว่างเว็บไซต์ resale เกมกับผู้พัฒนาที่มีปัญหาคุกรุ่นมาตลอดหลายปี และเรื่องนี้ดูเดือดปะทุขึ้นชัดเจนเมื่อคุณไมค์โรสผู้ก่อตั้งบริษัทจัดจำหน่ายเกมอย่าง No More Robots ได้ออกมาต่อว่าเว็บไซต์ G2A บน Twitter ส่วนตัวใจความว่าเราจะไม่ได้เงินเลยสักแดง ถ้าคุณซื้อเกมของเราจาก G2A ฉะนั้นถ้าคุณจะซื้อจากเว็บไซต์นี้ สู้โหลดเถื่อนเลยยังจะดีกว่า Key Resellers อธิบายง่ายๆครับว่า คือธุรกิจที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อขายคีย์เกมราคาถูก ที่แตกต่างจาก Steam หรือ Epic Games เพราะองค์กรเหล่านี้จะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้พัฒนาหรือผู้จัดจำหน่ายเกมรายใดอย่างเป็นทางการ แต่วิธีที่พวกเขามักใช้เพื่อสามารถขายเกมในราคาที่ต่ำกว่า มาจากการกว้านซื้อคีย์เกมราคาถูกในปริมาณมากจากอีกภูมิภาคหนึ่ง แล้วนำมาขายต่อในอีกภูมิภาคในราคาสูงกว่าเพื่อฟันกำไร ซึ่งสามารถทำได้ครับ เพราะไม่ได้มีกฎหมายข้อไหนที่สั่งห้ามไว้ ลองคิดว่าหากเราได้คีย์เกมจากเพื่อนเป็นของขวัญวันเกิด แต่เรามีเกมนั้นอยู่แล้ว จึงนำไปขายต่อบนโลกออนไลน์นั่นแหละทำให้ในช่วงที่ผ่านมาเราจะได้เห็นถึงการเติบโตของเว็บไซต์แบบนี้มากขึ้น ทั้ง Kinguin หรือ G2A แต่ด้วยความที่พ่อค้าแม่ค้าบนเว็บไซต์เหล่านี้ล้วนมาจากทั่วโลก คนซื้อจะไม่มีทางรู้เลยว่า คีย์เกมที่ได้มาในราคาแสนถูก มันมีที่มาจากไหน ถูกต้องไหม ผิดกฎหมายหรือไม่ การตรวจสอบที่ยากลำบากและมักมาพร้อมกับปัญหาทำให้หลายคนมองการซื้อขายเหล่านี้เป็นธุรกิจสีเทา โดยปัญหาที่ผู้พัฒนาเกมต้องเผชิญ คือกรณีของกลุ่มแฮกเกอร์ที่นำรหัสบัตรเครดิตที่ขโมยมากวานซื้อคีย์เกมในราคาถูก และนำมาขายทำกำไรบน G2A พอมีลูกค้าซื้อไปเล่น ข่าวนี้แหละปัญหาเกิด อย่างแรกคือคนสร้างจะไม่ได้เงินจากบัตรเครดิตที่ขโมยมา อย่างที่สองคือคีย์เกมที่ได้มาแบบผิดๆ หลายครั้งที่มันมักจะไปขัดข้องตอนเปิดใช้งาน คนซื้อก็จะมาโทษทีมพัฒนา ทีมพัฒนาก็ต้องเสียพลังงานไปช่วยเหลือลูกค้ากลุ่มนี้ ทั้งที่ไม่ได้เงินจากคีย์ resale เลยสักบาท หรือหนักที่สุดคือกรณีที่ทางธนาคารปฏิเสธการชำระเงินทำให้ผู้พัฒนาต้องสูญเสียเงินจำนวนมาก ในช่วงปี 2014 ปัญหานี้ถือว่าพีคสุดๆ เกิดกรณีที่ผู้พัฒนาถูกขโมยคีย์เกม หรือถูกเรียกร้องให้จ่ายค่าธรรมเนียมคืนเงินหลายแสนบาท จึงไม่แปลกที่ช่วงหนึ่งจะมีทีมพัฒนาบางกลุ่มยอมออกมาพูดว่าถ้าจะซื้อคีย์ resale ให้โหลดเถื่อนเลยยังดีกว่า G2A ถือเป็นเว็บไซต์ Key Resellers ที่มีประเด็นกับทีมสร้างเกมบ่อยที่สุด แต่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ ออกแถลงการตอบโต้ว่า โมเดลธุรกิจของเรา มันก็เหมือนกับ eBay หรือ Amazon นั่นแหละ หากผู้พัฒนาคนไหนมีปัญหาเกิดขึ้น ก็ขอให้ report มาที่เราได้เลย พวกเราพร้อมจะพูดคุยและจัดการให้เสมอ ไปจนถึงขั้นมีการท้าทายเกิดขึ้นครับว่า หากมีผู้พัฒนาคนไหน มีหลักฐานชัดเจน สามารถพิสูจน์ได้ว่าคีย์เกมของคุณบนเว็บไซต์เราได้มาด้วยวิธีการที่ผิดกฎหมาย จนเป็นเหตุให้ต้องสูญเสียเงินจากการปฏิเสธการชำระเงินของธนาคาร G2A จะชดใช้คืน 10 เท่าจากค่าเสียหายเหล่านั้น แต่ผู้พัฒนาหลายคนก็ไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดนี้ครับ ยกเว้นทาง Wolf Software ทีมพัฒนาเกม Factorio ที่ได้ออกมายื่นหลักฐานให้กับทาง G2A และหลังจากนั้นเกือบ 1 ปี G2A จึงออกมายอมรับว่ามีคีย์เกม Factorio จำนวน 198 คีย์ที่ถูกขโมยมาจริง และ G2A ย้ำว่าเราได้รักษาสัญญาด้วยการจ่ายค่าเสียหายชดเชยให้กับ Wolf Software เป็นเงินจำนวนกว่า 39,600 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 1,300,000 บาท นอกจากนี้เว็บไซต์ Key Reseller หลายแห่งที่เริ่มยกระดับการตรวจสอบประวัติและคัดกรองพ่อค้าแม่ค้าบนเว็บอย่างจริงจังมากขึ้น หรืออย่างทาง CD Keys ที่มีระบบการจัดการภายใน เพื่อตรวจสอบคีย์เกมทั้งหมดบนเว็บไซต์ทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับทีมพัฒนาเริ่มเบาบางลงกว่าแต่ก่อน แต่เรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข และเหมือนจะแก้ไขไม่ได้ด้วยก็คือเกมเถื่อน ซึ่งพอพูดได้ครับว่าตราบใดที่ยังมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ เกมเถื่อนจะมีอยู่บนโลกต่อไป ไม่ว่าจะมีกลุ่มคนที่พยายามคิดค้นโปรแกรมป้องกันอย่างดีแค่ไหน แต่สุดท้ายครับ สิ่งที่ถูกออกแบบด้วยมือมนุษย์ ก็ย่อมถูกแก้ไขด้วยฝีมือมนุษย์อยู่วันยังค่ำถึงแม้ที่ผ่านมาจะเคยมีทีมพัฒนานำเกมตัวเองมาแจกฟรีบนเว็บไซต์เกมเถื่อน แต่ก็อย่าลืมครับว่าพวกเขาเป็นทีมอินดี้ที่มีพนักงานเพียง 2 หรือ 3 คน ซึ่งเทียบไม่ได้กับทีมสร้างเกมฟอร์มใหญ่ที่มีพนักงานไม่ต่ำกว่า 50 คน และพนักงานแต่ละคนก็ต้องมีครอบครัวเหมือนกับเรา แต่หนึ่งในทีมงาน CD Projekt Red ก็เคยบอกไว้ครับว่า ถ้าคนมันจะเล่นเถื่อนซะอย่าง ยังไงเขาก็เล่น ทำให้ The Witcher 3 ไม่มีการใส่ DRM ป้องกัน และทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดให้กับการสร้างประสบการณ์เล่นเกมที่ดีที่สุด ซึ่งทั้งหมดก็สะท้อนว่าผู้พัฒนาเกมในปัจจุบันจะมีมุมมองเรื่องเกมเถื่อนเปลี่ยนไป แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการเล่นเกมละเมิดลิขสิทธิ์จะเป็นสิ่งที่ควรทำ หรืออย่างน้อยๆถ้าจำเป็นต้องเล่นจริงๆ ก็เล่นคนเดียวในมุมของเราก็พอ เพราะคนที่ซื้อของอย่างถูกลิขสิทธิ์ พวกเขาไม่ใช่คนที่เสียเปรียบครับ แต่คือคนสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเกมให้เดินหน้า และยังคงมีเกมที่สนุกให้ได้เล่นกันต่อไป